เม่รู้เม่เห็น ผู้จัดละครคนดังเผยความน่ารักนายใบเฟิร์นงานนี้หุบยิ้มไม่ได้ กำลังจะกลายมาเป็นคู่จริงเร็วๆนี้แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรกับนางเอกคนสวยใบเฟิร์นพิมชนก หลังฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้กำลังตามจีบจีบอยู่ความรู้สึกชอบเริ่มขึ้นหลังจากที่จบทริปมิลาน งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับฟินกันทั่วหน้าและอยากฟังคำตอบจากฝ่ายหญิงในจะขาดแล้ว ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ผู้จัดละครคนดังอย่างนกจริยา ได้ออกมาโพสต์ภาพของทั้งคู่จากละครเรื่องสร้อยสบันงาพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เม่หุบยิ้มไม่ได้จู่ๆก็คิดถึงอือแฮชแท็กสร้อยสบันงาแฮชแท็กเทียนงาม หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแม่อุสกลไทยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า พี่อุเชียร์คู่นี้มาตลอดเลยค่ะนกสมใจคนเชียร์ละด้านนกจริยาก็เผยว่าใจฟูจริงๆค่ะ เฟ้นเฟ้นต่างก็เข้ามากดไลค์รัวๆพร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเชียร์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  เชียร์สุดใจน่ารักมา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 กค่ะดูสัมภาษณ์แล้วเขินตามเชียร์ด้วยค่ะน้องบอกเพิ่งเริ่มแต่พวกเราดีใจหุบยิ้มไม่ลงประหนึ่งว่าน้องประกาศแต่งงานซะงั้นฟินมากลูกเอ๋ย ปกติไม่ค่อยฟินอะไรแบบนี้เลยครับเขาข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปแล้วค่ะฟังส้มพาดแล้วเบิร์นแทนฮ่าฮ่าฮ่า